ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะจากช่องนานามากับดวงนะคะคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะทำนายดวงประมาณ1ปีนะคะช่วงที่ดาวพฤหัสย้าย30 เมษายน 2567 นะคะถึง 13 พฤษภาคม 2568 นะ1ปีกับอีก10กว่าวันนะคะอันนี้เป็นดวงของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะ เป็น ราศีลัคนาและลัคนาที่ดาวพฤหัสย้ายมาสู่ ชาวพฤษภเลยนะย้ายมาจาก ราศีเมษนะคะเข้าสู่ราศีพฤษภนะ ดาวพฤหัสนะจะให้คุณกับชาวราศีพฤษภยังไงนะเพราะว่าหลายสำนักก็บอกว่าพฤษภเด่นนะคะแต่อันเนี้ย เรามาดูกันในมุมมองของไพ่ยิปซีบ้างนะไพ่ยิปซีจะบอกอะไรคุณนะคะเกี่ยวกับดวงชะตาของคุณภายใน1ปีนี้นะจะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญใดๆเกิดขึ้นกับชาวพฤษภบ้างนะคะมาลุ้นกันค่ะ ใบแรกได้ไพ่สองดาบค่ะตัวตนของคุณมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจค่ะนะมี เขาเรียกว่าช่วงเนี้ยหัวเลี้ยวหัวต่อเนาะจะเอายังไงกับชีวิตนะจะเอายังไงกับชีวิตฉันจะทำงานนี้ดีหรือว่าฉันจะออกจากงานนะคะหรือว่าฉันจะอยู่ตรงนี้ดีหรือว่าฉันจะไปนะคะมีสองเรื่องนะคะที่ชาวพฤษภนะคะตัดสินใจอยู่หนึ่งในเรื่องของการงานนะคะ สองในเรื่องของความรักนะคะที่เด่นๆเลยนะคะ ใน1ปีนี้จะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคุณค่ะเรื่องแรกนะเรื่องการงานนะสองจิตสองใจนะคะกับหน้าที่การงานที่คุณทำอยู่เบื่องานอยากออกจากงานเบื่อคนรอบข้าง บางท่านมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะบางท่านทำงานกับครอบครัวนะทำงานกับครอบครัวทำ ธุรกิจหรืออาชีพอิสระกับร่วมกับครอบครัวนะมีการขัดแย้งกันในระหว่างคนกับครอบครัวคุณกับครอบครัวด้วยนะคะ ใบที่3ค่ะอยู่บน หัวเจ้าชะตานะคุณจะได้รับข่าวดีจากเด็กนะคนหนึ่งซึ่งเป็นลูกหลานบริวารหรือจะได้รับเงินจากลูกหลานบริวารแต่ถ้าคุณเป็นวัยรุ่นที่เข้ามาชมนะคุณอาจจะได้รับ ของฝันของฝากจากคนที่มาเปย์คุณอาทิเช่นที่คนที่เขาเข้ามาพิศวาสคุณนั่นแหละค่ะ นะคะประมาณนี้เนาะ ตำแหน่งคนรักค่ะ ได้ไพ่ The Death นะ The Death เนี่ย นะมันมีเกณฑ์ที่คนรักของคุณน่ะนะคะ จะจากไป บางท่านจากเป็นบางท่านจากตุยคนรักนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแฟนเสมอไปนะอาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่หรือบุคคลในครอบครัวใกล้ชิดนะคะ มีใครบางคนที่จากตุยหรือคู่ของคุณหรือแฟนคุณหรือคนรักของคุณอาจจะได้ไปงานขาวดำก็ได้นะญาติฝั่งเขาอาจจะเสียก็ได้นะคะเสียแบบซ่อมไม่ได้อะค่ะ <laughs> นี่ค่ะนะ อันนี้พี่นาพยายามพูดเรื่องเศร้าให้เป็นเรื่องธรรมดานะทุกคนอย่าดราม่าอย่ามาม่านะ พี่ก็จะมีสอดแทรกมุกตลกอย่างเงี้ยแหละบางคนถ้าซีเรียสมากๆก็ นะ ก็อะไรอ่ะอย่าด่าแรง อดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันติดกันเลยติดกับ The Death 8ถ้วยกับ The Death เนี่ยต้องมีการสูญเสียนะสูญเสีย จากไปแล้วไม่กลับมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะจากไปแล้วไม่กลับมานะคะ หรือมันอาจจะหมายถึงในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้เนี่ยค่ะเพราะว่า3ใบเนี่ยมันโยงกันเนาะ2ดาบ9ไม้เท้าและ8ถ้วยเนี่ยบางท่านอาจจะตัดสินใจออกจากงานมาแล้วนะคะ หรือบางท่านกำลังคิดจะออกจากงานนะคะจะบอกว่าชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภอ่ะ คุณอย่าเพิ่งปิดคลิปนะคะคุณอย่าเพิ่งปิดคลิปคุณฟังมาถึงตอนนี้เอ๊ะไหนก็บอกพฤษภดี ก็อย่างที่บอกเนาะดวงชะตาของคนน่ะ ทุกคนแหละ มันไม่มีดวงชะตาใครที่จะแบบเลิศเลอ perfect 100% นะคะ ใครที่แบบว่าไม่ชีวิตไม่มีอุปสรรคเลยหรือว่าฉันไม่เคยเจอเรื่องร้ายๆเลยอ่ะมันไม่มีในโลกนะแต่คุณจะผ่านมันไปได้ทุกอย่างนะด้วยจิตใจที่เข้มแข็งของคุณนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมันก็คือเรื่องปกติเนาะ เรื่องปกติแต่คือถามว่าเสียใจไหมทุกคนมีสิทธิ์เสียใจเนาะแต่ตอนชีวิตต้องก้าวต่อไปนะคะเนี่ยค่ะมีเกณฑ์ที่จะพบกับความสูญเสียนะคะแต่หลังจากนั้นนะชีวิตคุณจะมีแต่ความสุขความเจริญนะ ฟ้าเปิดนะสว่างสดใสนะดวงจะเปิดนะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภจะบอกว่าช่วงต้นๆนะคะ ประมาณ3เดือนแรกหลังจากดาวพฤหัสย้ายนะ3เดือนแรกหลังจากดาวพฤหัสย้ายชีวิตของคุณนะยังรุ่มๆดอนๆอยู่นะคะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะแต่หลังจากนั้นนะคะคุณเตรียมตัวรอรับความเฮงความปังเลยนะคะ ความคิดภายในใจ บางท่านที่ไม่มีคู่อยากจะมีคู่นะ จะมีคนเข้ามานะจะมีคนเข้ามานะคะ คอยดูหลังจากนี้เนาะเนี่ยตำแหน่งบ้านค่ะตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยได้ไพ่ The Tower ถึงบอกว่ามันโยงกับไพ่ The Death กับ8ถ้วยเนี่ย นะคุณจะมีการสูญเสียบุคคลนะที่ ในบ้านของคุณเนาะประมาณนี้เนาะ คนนั้นเป็นที่รักหรือคุณจะได้ไปงานขาวดำ ญาติสนิทนะคะตำแหน่งบ้านดูสักนิดนึงมีอะไรแตกอะไรหักไหมกระเบื้องแตกหลังคาแตก ท่อน้ำแตกหรือเปล่าเนาะเนี่ย มีอะไรแตกอะไรหักหรือเปล่าหน้าต่างนะ บางท่านก็พายุฤดูร้อนหอบอะไรไปนะช่วงนั้นช่วงนี้ช่วงนั้นจะมีพายุหรือเปล่านะจะมีอยู่นะคะหรือฝนตกลมแรงนะ หลังคาเปิดก็เป็นได้นะคะแล้วระวังนะคะคุณจะ มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากับบุคคลในบ้านด้วยเช่นปัญหาขัดแย้งกันอะไรอย่างเงี้ยนะ นะ ทำบุญอย่าลืมนะทำบุญอย่าลืมอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณด้วยนะคะเพื่อเสริม บารมีให้กับ เทวดาอารักษ์นะคะที่อยู่ที่บ้านของคุณนะ ตำแหน่งสิ่งที่มุ่งหวังของคุณเนี่ยคุณ ใครที่เป็นโสดเนี่ยที่อยากจะเจอคู่ใหม่นะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบ เขาหรือเธอคนนั้นนะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบเขาหรือเธอคนนั้นค่ะ นะ เนี่ยค่ะจะได้ความรัก เอาใบเนี่ยหนึ่งถ้วยเป็นไพ่ความรักใหม่นะ หรือใครที่ แต่งงานแล้วนะ คุณจะได้บุตรค่ะ นะ อนาคตที่เกิดขึ้นเป็นไพ่รอเงินค่ะการรอคอยความรักก็ได้รอคอยเงินก็ได้นะสิ่งที่คุณรอคอยจะบอกว่ามันได้กลับได้มาครบเลยนะคะคุ้มค่าการรอคอยของคุณเลยนะคะ ไพ่ขยายคู่ครองคนรักนะคะนี่ค่ะจะได้เจอคนใหม่ค่ะ คุณจะได้เจอคนใหม่นะมาในหมู่เพื่อนฝูงแนะนำให้นะคะหรืออาจจะตีสนิทกันจากเพื่อนเลื่อนมาเป็นแฟนนะ อาจจะ ไต่เต้ามานะจากเพื่อนเลื่อนมาเป็นแฟนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะไพ่ขยายการงานการเงินค่ะใบสุดท้ายนะคะได้ไพ่10เหรียญค่ะห้อยหัวนิดนึงนะได้ไพ่10เหรียญค่ะนะการงานนะคะเงินจะเข้ามาเป็นกอบเป็นกำถ้าคุณทำงานร่วมกับครอบครัวนะคะ ดูให้ดีๆนะอุดรอยรั่วให้ดีค่ะในตำแหน่งบ้านถ้าทำงานร่วมกับครอบครัวช่วงแรกจะขลุกขลักนิดนึงนะต่อไปก็ นะ10เหรียญค่ะเงินมาตึมค่ะขอให้คุณบริหารดีๆนะอุดรอยรั่วดีๆนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานถ้าเป็นงานกับในองค์กรนะคะคุณอาจจะได้ย้ายเข้าไปอยู่องค์กรใหม่ ซึ่งคุณจะได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้นนะมี OT มากขึ้นนะเงินมากขึ้นนะเนี่ยค่ะ เห็นไหม นะสิ่งที่คุณตัดสินใจในการเริ่มต้นใหม่นะบางท่านแบบตัดสินใจเริ่มต้นใหม่นะบางท่านตัดสินใจออกจากงานเดิมที่ไม่ได้สร้าง อะไรไม่ได้สร้างเม็ดเงินให้คุณมากนักนะคะคุณตัดสินใจออกแล้วเริ่มใหม่นะ มันสดใสมากเลยนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะราศี พฤษภนะคะ การตัดสินใจเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะจุดเปลี่ยนที่รุนแรงที่สุดของชาวราศีพฤษภนะคือตัดสินใจครั้งใหญ่นะออกจากงานนะออกจากความสัมพันธ์นะมีสองเรื่องนะที่เป็นจุดเปลี่ยนแปลงของคุณอันยิ่งใหญ่เลยนะหนึ่งเรื่องความรักสองเรื่องการงานค่ะ สามเรื่องการเงินค่ะการเงินนะจะ มาแบบนี้เลยนะ มาก้อนใหญ่เลยนะ ชาวราศีพฤษภนะคะเตรียมตัวรอรับความเฮงความปังนะอดทนนะช่วงประมาณ3เดือนแรกนะ อดทนเดี๋ยวคุณก็จะผ่านมันไปได้นะคะแต่ใน3เดือนนั้นไม่ใช่ว่าจะไม่มีอะไรดีเลยนะคะก็จะมีดีเข้ามาเรื่อยๆเนาะมันทำบุญสุนทานนะคะ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพนะคะระวังลื่นหกล้มเนาะ ทำบุญบริจาคลงศพผ้าขาวห่อศพหน่อยนะคะช่วงนี้นะและก็อย่าลืมเติมน้ำมันตะเกียงนะเพื่อแสงตะเกียงจะได้เปลี่ยนเป็นแสงตะวันแบบนี้นะชีวิตคุณจะได้รุ่งโรจน์สดใสนะคะ ขอบคุณชาวราศีพฤษภและทุกราศีที่มาฟังเผื่อชาวพฤษภนะคะ ขอให้ชาวพฤษภเฮงๆปังๆนะคะตลอดปีนะ ตลอดปีเลยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะในเดือนพฤษภาคมนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ